ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับการทดลองวิทยาศาสตร์สำหรับสัปดาห์นี้ครูสามีการทดลองที่สนุกสนุกและก็ตื่นเต้นนะคะมาทดลองกัน นั่นก็คือการทดลองพริกไทยหนีน้ำนะคะเอ๊ะพริกไทยจะหนีน้ำยังไงนะคะเรามาทดลองพร้อมกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นเราจะมารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ค่ะอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ พริกไทยค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ ก้านสำลี น้ำเปล่า จานพลาสติกนะคะ ค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาทำการทดลองกันนะคะครูสาจะให้เวลาเด็กๆไปเตรียม อุปกรณ์กันก่อนนะคะค่ะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมคะเราจะเริ่มทำการทดลองเลยนะคะเริ่มจาก เราจะเทน้ำใส่ลงไปในจานนะคะเล็กน้อยนะคะ พอเราเทใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำพริกไทยนะคะโรยลงไปในน้ำ ให้ทั่วๆเลยนะคะเด็กสังเกตเห็นไหมคะว่าพริกไทยเต็มจะลอยอยู่ในน้ำเต็มจานเลยใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็นำ ก้านสำลีจุ่มน้ำยาสไลนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเป็นไงคะพริกไทยกำลังลอยหนีน้ำเป็นไงคะการทดลองเราสนุกแล้วก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะ ค่ะเมื่อเด็กๆทำการทดลองแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะส่งภาพถ่ายให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะ แล้วก็เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า นะคะบ๊ายบาย